ครับก็ขอถือโอกาสสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วก็เรื่องปัจจุบันนี้ก็บ่มีเรื่องหยังที่จะยิ่งใหญ่ไปเท่ากับเรื่องของพระนะครับ เนื่องจากว่าข่าวของพระนี่ก็ช่วงนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตั้งแต่เกิดมา บวชมาอยู่ในเพศบรรพชิตแล้วก็ออกมาเป็นชาวบ้านนี่เห็นพระเถระผู้ใหญ่ ตั้งแต่พระครู เจ้าคุณ แล้วก็เจ้าคุณตั้งแต่ชั้นสามัญ ชั้นราช ชั้นเทพ ชั้นธรรม แล้วก็เป็นเป็นอยู่ในกรณีอยู่สองอย่างก็คือกรณีของ เงินและกับกรณีของสตรีนะครับรู้สึกว่าถ้าเราสิได้เป็นกรณีศึกษาในลักษณะจังซี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเสนอไปยังสำนักพุทธนะครับ ก็อย่างกรณีของท่านอาจารย์อุทิศเนี่ย หรือศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศนี่ท่านแสดงความคิดเห็นถือว่า เป็นกรณีที่ น่าจะนำไปใส่ได้ เวลาที่ตั้งกฎกติกาอย่างขึ้นมาเนี่ย ผมอยากจะให้นักวิชาการต่างๆมาระดมความคิดเห็น หรือบางกรณีต่างๆที่มันเกิดเช่นว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย ทำการศึกษาโดยมีมหาจุฬามหามงกุฎเนี่ยทำการศึกษา วัดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสตางค์เนี่ย มันเกิดขึ้นจากอหย่างนะครับเกิดขึ้นจากเจ้าอาวาสหรือเกิดขึ้นจากชาวบ้าน เพราะว่าถ้าตาเฮาบ่ได้ศึกษาตาเฮาก็โทษกันไปกันมาพระก็โทษโยมว่าเป็นพ่อโยม โยมก็โทษพระจังซี่นะครับถ้าตาเฮาศึกษาจริงๆอย่างกรณีของวัดชูจิตก็ดีวัด ใหญ่จอมปราสาทก็ดี หรือวัด ไร่ขิงก็ตามนะครับแต่ถ้าเฮาเป็นกรณีที่ที่ที่มันเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือแม้แต่กรณีของวัด จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเสีย ถ้าเราเอากรณีต่างๆเหล่านี้มาศึกษามาทำความเข้าใจมาศึกษาอย่างรอบคอบ แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็เอาวัดตัวอย่างที่วัดเขามี ลักษณะการบริหารจัดการที่ถูกต้องเลยก็บ่เคยมีปัญหา แล้วก็เป็นไปด้วยความรู้สึกว่าสงบเรียบร้อย แล้วก็สามารถที่จะนำเอาความคิดเห็นต่างๆมา มาคล้ายๆว่ามาร่วมยอดแล้วก็ตั้งกฎกติกาขึ้นมาในฐานะที่ถ้าเราระดมความคิดของหลายๆฝ่าย บ่คิดแบบลักษณะเออสำนักพุทธเออมีอำนาจหน้าที่ต่างๆต่างๆเหล่านั้นอดีตนั้น อย่างกรณีคำสอนก็ดีอย่างกรณีของเชื่อมจิตอย่างต่างๆก็ดีต้องเอาคนหลายๆฝ่ายมา มานำเสนอทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่บ่เห็นด้วย วิธีการใดในลักษณะที่จะทำให้มันเกิดกฎกติกาต่างๆทุกคนทุกท่านยอมรับ บางวัดที่เกิดปัญหาในส่วนมากก็เจ้าอาวาสใส่อำนาจ ลำพังนะครับ ที่นี่ถ้าวิธีของการที่จะให้เงินเดือนแก่ไวยาวัจกรผมบ่เห็นด้วย ผมบ่เห็นด้วยนะครับ คือคณะสงฆ์หรือชาวบ้านทั่วๆไปนี่มักสิมองในลักษณะที่ว่าเห็นว่าการตรวจสอบ บัญชีวัด อืมให้ให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้ตั้งกองขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของวัดนี่บ่ต้องบ่ต้องมีเลยนะครับ ท่านมีหน้าที่ในการซอยพระสงฆ์ก็มีหน้าที่ซอยไป ท่านมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยของพระสงฆ์ก็ดูแลไป การที่ท่านจะตรวจสอบนี่ท่านบ่มีความรู้ความสามารถเอ่อ คันแม่นว่าสิตั้งกองขึ้นมาอีกมันก็คนก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ใส่เงินไปแบบรู้สึกว่าแนวความคิดของ ของสังคมไทยเนาะเออกูสิตั้งตัวนั้นมาตั้งตัวนี้ขึ้นมาการเกษตรก็อยากได้แบบนั้นอยากแบบแบบนี้การเกษตรพัฒนาบ่ถึงนะครับจักเท่าใดกองจักผู้นั้นดูแลจักผู้นี้ดูแลปนเปกันไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้นท่านมีหน้าที่ในซอยช่วยส่วนใดท่านก็ซอยไป ดูแลไป แต่ที่สำคัญเวลาเกิดปัญหาท่านจะเฮ็ดจั่งใด กะ มันบ่ได้เกิดปัญหาหลายนะครับวัดต่างๆบ่ได้เกิดปัญหาหลายนะมันเกิดปัญหาบ่แม่นว่า ท่านสิไปเกาหัวหยิกๆแล้วบ่เฮ็ดอีหยังนะครับ หรืออย่างเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย ผมว่ายกเลิกซะในการที่จะให้วัดต่างๆนำไป รายงานไปยังสำนักพุทธเนี่ยบ่ต้องนะครับ ให้วัดต่างๆอยู่ในลักษณะที่บริหารจัดการอยู่หั่นละให้เขามีความโปร่งใสต่อชาวบ้าน สังคมของเขาอยู่กันได้แบบทุกคนทุกท่านมีความสมัครสมานสมัครสมัครสมานสามัคคีกันนะเพราะว่าทุกคนทุกท่านอยู่ในหันเขารักวัดอยู่หันนะ เขาต้องการความโปร่งใส เจ้าวาดต้องหารบริหารงานด้วยความโปร่งใสโปร่งใสก็คือชาวบ้านอยู่ในแถวนั้นเขาก็ต้องรู้ต้องทราบความเป็นไปเป็นมานะครับ ว่าลักษณะการบริหารจัดการมันเป็นจังได พอมีเรื่องมีเล่าขึ้นมาท่านก็ซอยในลักษณะที่ว่าเอ้าบ้านนี้บ่แม่นซอยแต่พระได้ครับ ท่านอย่าคิดอย่าไปคิดว่าสำนักพุทธนี่บ่แม่นแต่ไปซอยแต่พระปกป้องพระอย่างเดียวได้ครับ โยมเขารายงานไปแจ้งไปนี่ท่านก็ต้องกระตือรือร้นในการที่จะมาดูแล มาดูแลแบบใดมันเกิดปัญหาเรื่องใดเอาสมมติว่าเรื่องสตรี ท่านก็เข้าไปดูแลว่ามันเป็นจริงนำคณะสงฆ์ต่างๆไปกับคณะสงฆ์ต่างๆมาตรวจสอบดูแลอย่าสุปล่อยถิ่มไว้นะครับ พระประสงค์ต่างๆเนี่ยมี โดยเฉพาะรองเจ้าคณะจังหวัดก็มีแต่บักหลายไหมนะครับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเต็มไปหมดนะครับ ท่านสามารถใส่บุคลากรเหล่านี้มาซอยบริหารจัดการได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อย่าปล่อยไปโดน อย่าปล่อยแบบมีขั้นตอนต่างๆอย่าเฮ็ดผู้เดียว ทั้งๆที่ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องอาศัยองค์กรอื่นก็ใส่อาศัยนะครับ ยังมีปัญหาวัดนี่เขามีปัญหาเรื่องใดมีปัญหาเรื่องสตรี ก็สิซอยทั้งเจ้าหน้าที่ซอยทำพนักงานตรวจสอบหาข้อมูลข้อเท็จจริงว่ามันจริงบ่ เพื่อจะให้พระภิกษุเหล่านั้นรับผิดชอบและก็สึกออกไป แต่ท่านบ่อยากสึกนะหมายความว่าท่านดื้อด้านอยู่จั่งซั้นตรวจสอบอยู่แบบนั้น ท่านก็หาโอกาสในลักษณะที่คณะสงฆ์มาตรวจสอบแล้วมันจริงหรือบ่จริง กะมติในคณะสงฆ์ต่างๆก็ดำเนินการไป ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบัญชีทรัพย์สินท่านบ่มีอำนาจในการที่ไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินท่านก็อาศัยเจ้าหน้าที่แบบที่เป็นอยู่เนี่ย ตำรวจเอ้าอาศัยท่านมาดำเนินการเนี่ยมาตรวจสอบบัญชีวัด ตรวจสอบแบบใดบ่แม่นสิไปตรวจสอบเพื่อจับผิดใดครับแต่ตรวจสอบเพื่อให้รู้ว่าที่ไปที่มาเจ้าอาวาสโกงหรือบ่โกง เจ้าอาวาสประพฤติปฏิบัติชอบหรือบ่ชอบในเรื่องของการเงินนะครับ ท่านก็มาดูแลนะครับ เพราะวัดต่างๆที่เกิดปัญหามันบ่ได้เกิด มันบ่ได้เกิดหลายเด้ครับในจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งก็บ่ได้เกิดหลายปานใดเด้ เกิดบางครั้งเกิดเรื่องน้อยๆเล็กๆน้อยๆก็แก้ปัญหาได้ ถ้าว่าซอยกันแก้ไขบ่ต้องไปกระโตกกระตากอิหยังหรอกครับใส่ในลักษณะที่มาระดมพลังกันตรวจสอบ ตรวจสอบอย่าสิไปตรวจสอบเบิ่งโชว์ขู่โชว์ข้าวหรือมาสอบถามซื่อๆได้ครับนั่นบ่ได้ผลประโยชน์อิหยังครับ ก็เบิ่งได้จากคณะจังหวัดหรือประโยคแปดประโยคเก้า ที่เป็นอ่ะ บางคนปาราชิกมาตั้งหลายปีนะครับ ถ้าถ้าเราไปสอบถามก็สิยอมรับว่า คนทำผิดบ่ได้ยอมรับง่ายๆนะครับ การที่เป็นจังซี่ต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ บ่สามารถได้การสิไปสอบถามซื่อๆอ่าคนคนคนบ่ได้ยอมรับง่ายๆนะครับ ฉะนั้นมันมีปัญหาเรื่องใดท่านแก้ไข ถ้าบางวัดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินก็แก้ปัญหาเรื่องที่ดินให้ ว่าสิดำเนินการจะใดหน่วยงานของคณะสงฆ์ในลักษณะที่จะดำเนินการให้วัดนั้นไปในลักษณะที่ถูกต้องคือซอยพระสงฆ์ คือ คือทุกคนทุกท่านเวลามีบุคลากรทางด้านทางด้านกฎหมายทางด้านการพระศาสนาดำเนินการไปตามความเหมาะสมนั่นคือลักษณะซอย นะครับซอย ชาวพุทธทุกคน บ่ว่าแต่ซอยพระสงฆ์บ่ว่าแต่ซอยซอยชาวพุทธทุกคนทุกท่านให้เขามีความศรัทธามากขึ้นคนที่เขามีความศรัทธาแล้วให้เขาศรัทธามากขึ้น คนที่ยังบ่ศรัทธาเขาก็จะได้ศรัทธามากขึ้นนะครับ อย่าคิดตั้งกฎผู้เดียวนะครับ การการคิดในลักษณะที่ตั้งกอง เออให้สำนักพุทธมีอำนาจหน้าที่ในการที่ไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของวัดนี่อย่าเลยนะครับอย่าไปตั้งเลยนะครับบ่มีประโยชน์นะครับ ท่านบ่ต้องไปทำหน้าที่เรื่องนั้น ให้เจ้าหน้าที่ปปปหยังปปชหยังต่างๆไปตรวจสอบเส้นทางของการเงินต่างๆนั่นคือการตรวจสอบที่จะมันจะชัดเจนมากขึ้น ส่วน การที่ท่านจะมาซอยภาระของพระสงฆ์เนี่ยมันมีหลายอยู่แล้วนะครับ กับประสานงานกับคณะสงฆ์ต่างๆโอ้เพื่อจะระงับยับยั้งอธิกรณ์ต่างๆให้มัน หมดได้เร็ว บ่แม่นสิปล่อยให้คาราคาซังกันอยู่อย่างที่อยู่ในลักษณะจังหวัด พิจิตรเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โห เพราะว่าทุกคนทุกท่านบ่ได้บ่ได้ระดมกำลังในลักษณะที่จะมาดูแลเอาความโปร่งใสให้แก่ให้แก่ชุมชนไง คนที่เห็นว่าเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยเขามีลูกมีเมียแล้ว มันก็คนที่เห็นมันก็ก็คือต้องการอยากจะให้ออกไปซะคุณออกไปแล้วก็แล้วแต่ว่าคุณก็บ่ยอมรับ การที่บ่ยอมรับนั่นแหละครับมันเป็นผลของคนที่เขาฮู้โอ้ พระซั่วๆจังซี่อยู่จังซี่อยู่ได้จังไดมีอำนาจหน้าที่ดีบ่ดีจากสมณศักดิ์ชั้นชั้นหนึ่งไปสู่อีกไปสูงอีก สมณศักดิ์อีกชั้นหนึ่ง ท่านรายงานไปแบบใดนะครับ ถ้าท่านบ่ตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนบ่แม่นไปไกลไปใส่ร้ายนะครับแต่เอาข้อมูล ข้อเท็จจริงออกมาเพื่อจะให้ศาสนาของเฮานี่มันบริสุทธิ์ขึ้น การที่เจ้าคณะจังหวัดบางจังหวัดนี่อยู่ได้โดนเห็นบ่ไปบวชพระนั่นบวชพระนี่เฮ็ดมันสิเป็นจังไดครับความรู้สึก แต่มาเห็นแล้วโอ้โห คนที่เขาฮู้เขาเห็นกับ มันเจตนาถ้าถ้าถ้าเฮาคิดไปว่าเขาไปมองเขาใส่ร้ายจังซั่นใส่ร้ายจังซี่นี่ผมว่าบ่แม่นนะครับ แต่มันอาจจะมีคนใส่ร้ายอยู่ก็มี นั่นแหละครับคือลักษณะทางมาปกป้องมาดูแลคุ้มครอง ทั้งพระสงฆ์ทั้งชาวพุทธทุกคนทุกท่าน ให้เขาเดินทางไปในทางที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ การที่ท่านที่ตั้งกฎกติกาอย่างขึ้นมาให้ปรึกษานักวิชาการ และทำเป็น คล้ายๆว่าผู้ใดทำการศึกษา มหาวิทยาลัยมกุฏรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ศึกษาไปวัดใดที่เขามีปัญหาก็ศึกษาเรื่องนั้นหาข้อสรุป วัดใดที่เขาเฮ็ดได้ดีก็ศึกษาหาข้อสรุป ส่วนวัดใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสตรีมันเกิดเพราะอิหยังจังซั่นจังซี่หาข้อสรุปเลยก็ทางแก้ไป การ วิธีการที่ถ้าเฮา เฮ็ดมาจังซี่มันอยู่บนพื้นฐานของประชาชนที่มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วครับอย่าไปคิดเองทำเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเบิ่งลักษณะทัศนคติของผอ.สำนักพุทธแห่งชาติแล้ว ท่านอาจจะเข้าใจวัดน้อยไปครับ